คันขอเข้าบ้าน สิดูร้านบ่วะ
นี่บ้านอ้ายบ่
อืม พอดีอ้ายบ่ค่อยได้อยู่บ้าน
อืม ขับผ่านซุมื้อนึกว่าบ่มีไผอยู่ อืม
ชวนเข้าบ้านเลย สิดูหื่นบ่วะ
เอาจั่งใดดีวะ เข้าได้ยัง
ยุพินมักไปเบิ่งหมอลำบ่ อิหยังของกูวะเนี่ย
อืม คันมีงานอยู่แถวนี้ก็ไปซุงานเลย
อืม
เอาจั่งใด คะซั้นขอเปิดก่อนละกัน
สรุปว่าสิชวนน้องเข้าบ้านบ่
สิเด้งท่าใดให้ได้อ้ายมาเป็นแฟน